สวัสดีครับ คอร์สนี้คือ Basic S P S S นะครับสำหรับคอร์สนี้เนี่ยทุกท่านจะได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม S P S S นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ Correlation Chi-square t-test ANOVA Pair t-test และ Cronbach Alpha นะครับ รวมถึงการใช้โปรแกรมในเมนูอื่นๆนะครับ เช่น Recode นะครับ เช่น Compute นะครับ แล้วก็การทดสอบ Normality Test นะครับสำหรับคอร์สนี้นะครับจะมีด้วยกันอยู่ สี่ บทหรือว่า สี่ Session นะครับ ซึ่งรวมแล้วเนี่ยมีมากกว่า ยี่สิบห้า Topic หรือ ยี่สิบห้า บทเรียนย่อยนะครับสำหรับเวลาที่ใช้นะครับ สามารถใช้เวลาศึกษาเนี่ยเพียง สี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะครับงั้นคอร์สนี้เนี่ยหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาที่อยู่ในระดับปริญญานะครับ ทั้งที่เคยเรียนแล้วหรือว่ากำลังจะต้องใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรสำหรับในการทำงานนะครับ อาจารย์หรือนักนักวิจัยนักวิชาการต่างๆนะครับ ก็หวังว่าคอร์สนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปเรียนกันได้เลยครับ